เราจะร้องเพลงอะไรกันดี เพลงอะไรดี
A B C
อ่ะ A B C เหรออ่ะร้องไง A B C A B C D E F G H I J K L M N O
มานั่ง
โอ้ป้าไม่ต้องร้องอ่ะมายาร้องใหม่ หนึ่งสองสาม
A B C D E F G H I one two three
เต้จบยัง <laughs> จบแล้วเอาใหม่เอาใหม่อ่ะป้านับใหม่อ่ะหนึ่งสองสาม อู้ อ่ะถอดก็ได้ถอดก็ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่อาจจะร้องเพลงอะไร อ่ะถอดรองเท้าก่อนนะไม่ร้องเพลงก่อนเหรอ ถอดรองเท้าก่อนนะอ่าโอเคถอดรองเท้าเดี๋ยวป้าถอดให้ อ่าวางไว้ก่อนอ่าตรงนี้เหมือนกันโอเค เดี๋ยวแล้วก็วางอ่ะวาง ปึ๊บโอเคอ่ะวางรองเท้าแล้วอ่ะมาร้องเพลงไปไหนแล้วมาร้องเพลงก่อนแล้วอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม ดึงดึงดึง ไหนโกโกว่าร้องได้ไหมโกโกว่า จบยัง ไหน จบแล้วอ่ะเรื่องไหนเพลงอ่าโกโกว่าชุดที่หนูอยากได้ร้องไงหนึ่งสองสาม ชุดมาแล้วพ่อจ๋าอ่ะหนึ่งสองสาม อยากได้
ที่น้องอาอยากได้
ได้
หาดีโคดีของเธอ นี่
อะไรชุดอยากได้เหรอชุดชุดชุดโกโกว่าที่น้องอยากได้เหรอ
ยายทำไม
อ๋ออ่ะมาเดี๋ยวป้าร้องกันนี่มาร้องอย่างนี้ มาแล้ว มามาแล้วมาแล้วพ่อจ๋ามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได
ที่น้องอยากเดิ้น
โกโกวาที่หนูอยากใส่
น้องอยากถ่าย
ชุดโกโกวา
วันที่น้องอยากใจ
อ่ะมีเพลงอะไรอีกอยากร้องเพลงอะไรอีก เพลงอะไรอีก อ่าเพลงไหนเนาะมายาวันนั้นมายาร้องเพลงอะไรให้ป้าฟัง ลืมเลยป้าก็ลืม
บุญบุญ บุญบุญ
ไอ้ไอ้นั้นไอ้ไอ้นั่นร้องไงละไอ้อะไรนะอ่าอะไรนะ All to the town
นี่ก็ว่า
นั่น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 แนวแนวอ่ะเสียงรถไฟเสียงรถไฟมา เสียงรถไฟมา นั่งไปไหน มาดูรถไฟเหรอ รถไฟมาเสียงรถไฟมา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูรถไฟรถไฟจะมาไหม อ่ะมายาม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 ายืนฝั่งนี้ลงไปก่อน อ่ะขึ้นใหม่ เลยโอเคอ่ะเดี๋ยวมานั่งรอดูรถไฟมากัน มายาชอบรถไฟไหม มายาชอบนั่งรถไฟไหมลูก โอ้เสียงรถไฟฟ้าก็ดังมา รถไฟฟ้าก็มา แอร์พอร์ตลิงก์แอร์พอร์ตลิงก์ อันนี้รถไฟ เดี๋ยวนั่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรถไฟก็จะเข้ามาแล้ว วันนี้วันอะไรมายา วันนี้วันอะไร หืมมายาคะ วันนี้วันอะไรนะวันนี้วันอะไร วันเสาร์วันเสาร์เราจะทำอะไร ไปไหนนะวันเสาร์ไปไหนกัน โอ้ยรถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว ลมเย็นจังเลยลมเย็นไหม ลมเย็น อ๋ออ่ะรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว วางไว้วางไว้อ่ะมายายืนดูเลยยืนโบกมือเลยยืนโบกมือยืนโบกมือ อ่าโอเค รถไฟจอดพอดีเลย โบกมือให้คุณลุงหน่อยเลยโบกมือให้คนขับรถหน่อยโบกมือโบกมืออันนี้คือเรียกตบมือไอ้อะไร